หันนั่งเข้ากล้องแล้วกันเนาะ นั่นเนี่ยแฮ่ โอ้แสบตาอีกแล้วด้านนี้ ใช่ เช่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  เย่
หน้าหันมาทางนี้ดิ
เย่ ชาฟิก เย่ ชกมวย
เอาหน้า graffix มาทางนี้ดิ
ชูอ้าว graffix say hi hi Jan graffix hi Jan hi นะแจน How are you นะแจน
ไม่เอามาทางนี้เบียร์
ไม่เห็นพี่มดเลย
graffix กำลังออกกำลังกายตอนเช้านะครับนะแจน
พี่หนุ่มถือ
เย่ นะแจนดู graffix ชกมวย เก่งมากเก่งมากหนึ่ง one two one two
ในกล้อง
one two one two one two one two
น่ารักอยู่
หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนี่
เป็นดำ ดูหน้าพี่มด
ตูม อ่ะ ตูม ตูมเสยอีกหมัดหนึ่งอีกหมัดหนึ่ง อีกหมัด ตบเลยเอ้ยเอ้ยนี่แน่ เก่งมาก นี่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  อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะแจนหน่อย
หน้าเป็นยังไง
นะแจน Hi นะแจน Hi Hi มาเร็วๆนะนะแจน graffix รออยู่
ไม่เหมือนเลยนะ
เหมือนอยู่น่ารักอยู่
Hi Hello Hello อ่ะ Hi
เป็นดำ
บ๊ายบายนะแจน อู้ graffix มองกล้อง มีฉากหลังประกอบนี่ ชึบ ชึบ ลงเอียด
ในกล้องน่ารักมาก
Hi อุ้ย Hi บ๊ายบายฮัลโหล ฮัลโหลนะแจน ฮัลโหล โอ้ นะแจน อ้าวร้องไห้โชว์ graffix ร้องไห้โชว์ว้าย ว้าย ว้ายว้ายว้ายไม่เอานะไม่เอา โอ้ อ๋อไม่อยากเป็นดารา graffix ไม่อยากเป็นดารา โอ้โอ้โอ้มา โอ้ไม่อยากเป็นดารามา โอ้เย่ โอ้เย่ ชาฟิก ไม่ต้องร้อง
ดูผิว
ดีแล้ว โอ้โหอะไรอ่ะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ติ้งนิ่งนองนองนอง ติ้งนิ่งนิ่งนิ่งนองโอ้โห โอ้ ว้าว อะไรนี่ ชาฟิก โอ้ อ่ะจับมือไว้เราจะไปด้วยกันเราจะไปโอ้ออกมาจากกอดป้า มากอดป้า กอดป้าเลย โอ้ ดูดนม graffix
ทำหน้าอึ้ง
ดูดนม graffix เลย โยโยโย จับมือไว้เราจะไปด้วยกันเราจะไปด้วยกัน โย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 อ่ะ ปั่นจักรยานหนูปั่นจักรยานปั่นจักรยานหนูปั่นจักรยานเย่เย่เย่ เย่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  โยโยโย หนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองอาจารย์ดูหนูออกกำลังกายเย่ ดูหนูออกกำลังกายอ้าวดูหนูออกกำลังกายเก่งไหมเก่งไหมเก่งไหม อ่ะช้าช้าช้าลง warm down warm down
พอละ